คุณแม่นอนนะคะ คุณแม่ยกตูดนิดนึง พอไหมคะพอไหมคะ ใส่หัวใจจุดจุดจุดใส่ออกซิเจนจุด ทานแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ลูกยังดิ้นอยู่ไหมคะ
ลูกยังดิ้นอยู่ไหมคะ
ลูก
ดิ้นไหมคะเนี่ย
ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
เอาไม่ดิ้นเลย ต้องรีบผ่านะคะลูกไม่ดิ้น คุณหมอจะทาแอลกอฮอล์นะคะเสร็จแล้วฉีดยาก่อนนะคะ เป่าก่อน คุณหมอจะฉีดยาแล้วนะ ให้น้ำเกลือด้วยค่ะ
เอายา
ให้น้ำเกลือก่อน คุณหมอจะผ่าแล้วนะคะ เตอร์ก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณแม่อย่าเพิ่งลุกค่ะคุณแม่อย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวคุณหมอปิดให้ก่อนนะคะ ไหนขอวัดความดันหน่อยค่ะ วัดความดันหน่อยนะคะ โอเคคุณแม่เสร็จแล้วค่ะนอนพักผ่อนนะคะ